ลอยลอยลอยลงลง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่สวนตะยอวิถีชีวิตอย่างพอเพียงค่ะ พอดีมื้อนี้พี่สาวเพิ่นกลับมาจากโรงพยาบาลละค่ะ น้องก็กลับมาแล้วค่ะ อยู่ในระยะ ไอ้พักฟื้นก็เลยเอามาไปกันมาอยู่สวนจ้ะ ที่นี่ไอ้พี่สาวเพิ่นไปหาหน่อไม้อยู่อั่นเทิงหัวนาจ้ะ หน่อไม้ไร่
แหน่
มีแต่หน่อใหญ่ๆค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนมันก็สิเริ่มออกหลายแน่ล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นฤดูกาลของมัน พี่น้องเบิ่งจ้า หน่อไม้อันนี้เขาเอิ้นว่าหน่อไม้ไร่ เวลาต้มนี่มันสิหอม มันสิ มันสิแซ่บค่ะ แล้วมันเป็นหน่อไม้ที่ถ้าไอ้เปรียบใส่กับหน่อไม้หลายๆอย่างที่อยู่อั่นทางบ้านเราก็สิมีหน่อไม้เปราะ หน่อไม้ฮวก พวกนี้ หน่อไม้อันนี้จะได้ราคาดีกว่า ถ้าเอาไปขาย แล้วรสชาติมันก็สิแซ่บจ้ะ แต่ก่อนเราก็อั่นไปหาหน่อไม้แบบนี้ล่ะจ้ะ พากันไปหามาขาย แต่คราวยังบ่ทันได้มาเฮ็ดสวน แต่คราวยังน้อยอะจ้ะ พากันไปหากับพ่อกับแม่ ไปหาหน่อไม้ หน่อไม้ไร่ หน่อไม้เปราะ หน่อไม้ฮวก ส่วนมากหน่อไม้เปราะเขาเจ้าสิเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เขาเจ้ามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเอาไว้ท่ากินยามแล้งจ้ะ ส่วนหน่อไม้ฮวกก็ ก็เฮ็ดได้คือกัน แต่ว่าเพิ่นสิเอามาเฮ็ดเป็นหน่อไม้อัดหลายกว่าจ้ะ หน่อฮวก อันนี้หน่อฮวกเนาะ หน่อฮวกก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะจ้ะ นี่คือหน่อไม้ฮวก รุ่นนี้เขาก็สิเอามาอัดเฮ็ดเป็นหน่อไม้ ไอ้หน่อไม้อัดไว้ท่ากินจ้ะ เออ เฮ็ดใส่ถุงนึ่งเอาใส่ถุงไว้จ้ะ มันเป็นอันนี้วิธีการถนอมอาหารน่ะนะจ้ะ เป็นวิธีการเก็บรักษาไว้ ยามถึงฤดูมันบ่มีมาเราก็ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดนะ พ่อแม่เราพาเฮ็ด แล้วจ้า หลังจากเราสับแล้วแล้วเราก็สอกาบออกอิหยังแล้วเราก็มาล้างทำความสะอาด อืม หน่อมันจะงาม มาล้างทำความสะอาดเอาไว้ท่าต้ม ขน <laughs> หน่อไม้อันนี้ขนอยากหลายจ้ะ หน่อไม้ไร่นี่ขนอยากหลาย อยากคายขนมันสิคายจักหน่อย นี่ล่ะจ้าบ้านเราถึงฤดูกาลหน่อไม้ก็พากันหาหน่อไม้ขายแหน่กินแหน่จ้า อยู่แบบง่ายง่ายอยู่กับธรรมชาติซะส่วนใหญ่ อืม ถ้าคือจั่งแต่กี้สมัยตั้งแต่เอ็มยังน้อยน่ะ เราก็สิไปหากันเทิงภูเทิงเขาพู้น หาได้มาก็เอาไปขาย เอาไปต้มแล้วก็ขาย คันเราต้มแล้วมันก็สิได้ราคาแหน่ ขายถุงละยี่สิบบาท ได้จักหน่อ ได้ประมาณจักหน่อถุงละยี่สิบบาทได้เกือบสิบหน่อพู้นเดะเนาะ
เออ ประมาณนั้นล่ะ
อืมประมาณนั้น เก้าหน่อสิบหน่อนี่ล่ะจ้า หน่อน้อยหน่อใหญ่ปนกันไปเอาไปขาย อันที่เราหาได้มื้อนี้พี่สาวเพิ่นก็สิเอาไปไอ้ให้ลูกค้าอยู่ห้องไตเทียมจ้า ไตเทียม เพราะว่ายามมื้อแลงน้องจะไปฟอกเลือดกับพี่สาวค่ะ เพิ่นก็สิเอาหน่อไม้นี่ไปขายนำ น้องสาวก็ออกมาจากโรงบาลมื้อนี้แล้วจ้า แต่ว่ามื้อแลงก็ต้องเดินทางไปฟอกเลือดต่อ อันนี้ อันนี้เขาเอิ้นว่าหน่อนางดิน <laughs> หน่อนางดินค่ะ หน่อนางดินคือหน่อที่อยู่ใต้ขี้ดินล่ะจ้าเพื่อนเพื่อน มันสิขาวแหน่ อันนี้ต้มสิหอม แซ่บจ้า <laughs> เห็นบ่ กินกับน้ำพริกกะปิก็ได้ กินกับแจ่วบองปลาแดกก็ได้จ้า แล้วแต่ผู้มัก เออ ดีแล้ว เอาบักหุ่งไปตำเที่ยงจ้า เก็บบักพริก
ย่างไปทำไมล่ะเอ้ย
เอาเลยจ้ากินข้าวเที่ยงคุณอาเด้อ อะไรโอ้ย เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
มันสุก
เนี่ย
จะบ่ หมากลำไยลำโดลำไดโด
ได้ อ่า
หมากลำไยสุกเด้อจ้ามาในหน่วยใหญ่
หนึ่ง สอง นี่สุกจ้ะ อืม หล่นนั่นนี่แม่
อืม
ไปเก็บเอาไว้ต้นมาหล่นนั่นนี่ มาแม่นาน้อย
เนื้อมันไม่หวาน
อร่อย อร่อยจังเลย หวานดอง